กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับของรายการ True Insider ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยนะฮะจะพูดถึงเรื่องละครสักหน่อย
อืม
เพราะมีความเคลื่อนไหวที่แบบค่อนข้างจะหวือหวาตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
มีละครฟอร์มยักษ์ๆนะฮะเปิดหลายเรื่องเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะละครที่เป็นแนวพีเรียด แล้วก็ดารานักแสดงเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะดารานำเนี่ยมักจะเป็นลูกครึ่งครับ
อืม ใช่ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะนักแสดงที่เป็นลูกครึ่งเกือบ 80%เลยนะคะพี่พุทธที่มาแสดงอ่ย่างนี้
ใช ใช่ผมก็ลูกครึ่งนะ
ครึ่งอะไรคะ
ครึ่งผี
เสือ เดี๋ยวก่อนนะเนอะ
เล่นมุกหน่อยทำเป็นอึ้งนะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดาราลูกครึ่งนะครับที่ได้รับบทในละครพีเรียดซึ่งอาจจะดูแล้วขัดหูขัดตาคุณผู้ชมบางท่านนะครับวันนี้รายการ
ค่ะ ค่ะ
True Insider จึงได้ตัดสินใจรวบรวมมาฝากครับว่ามีดาราท่านใดบ้างที่ถูกกล่าวถึงในลักษณะทำนองนี้เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
กลายเป็นกระแสร้อนแรงในโซเชียลเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับการฉายตัวอย่างละครโทรทัศน์ฟอร์มยักษ์ของวิกสามพระรามสี่กับละครย้อนยุคข้าวบดินทร์ที่ได้สองพระเอกรุ่นใหม่มาแรง อย่างเจมส์มาและแมทภีรนีย์คงไทยมานำแสดง และเป็นประเด็นที่ถูกแฟนละครพูดถึงมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นรูปร่างหน้าตาของคู่พระนาง ที่ดูจะไม่เข้ากันไม่เข้ากันกับละครย้อนยุคแบบนี้ค่ะเพราะตามบทประพันธ์แล้ว ตัวละครพ่อเหมนั้น จะเป็นลุคไทยคมเข้มผิวสีแทน แต่หนุ่มเจมส์มานั้นมาในสไตล์หนุ่มหล่อฮ่องกงตี๋จ๋ามาเลยจ้ะ ส่วนบทลำดวนสาวไทยหน้าหวานที่รำไทยได้อย่างงดงาม กลับได้นางเอกสาวลูกครึ่งฝรั่งอย่างแมทภีรนีย์มาแสดง ก็เลยทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างถล่มทลายออกมาอย่างมากมายเพราะการ casting ตัวละครที่ออกมานั้นไม่ตรงกับนวนิยายเลยค่ะ งานนี้สาวแมทก็น้อมรับคำวิจารณ์และวอนขอโอกาสจากแฟนละครทุกคนค่ะ
อยู่เป็นรักของเธอตลอด ไป
แต่เราก็ต้องยอมรับเลยว่าวงการบันเทิงในยุคปัจจุบันนี้ นักแสดงรุ่นใหม่จะออกมาแนวลูกครึ่งแทบทุกคนทำให้ผู้จัดบางคนถึงกับกุมขมับ เพราะตัวเลือกในการคัดสรรนักแสดงลงละครของตัวเองนั้น ถูกบีบให้เหลือน้อยลง แถมในระยะหลังๆ 2-3 ปีมานี้ ละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ในพีเรียดก็จะถูกอกถูกใจคนดูเป็นอย่างมากค่ะ จนทำให้เรามักจะเห็นนักแสดงลูกครึ่งผ่านทางจอแก้วและจอเงินมาโดยตลอด ส่วนจะมีนักแสดงที่โดนกระแสวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมกับบทบาทบ้างนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ คนแรกที่นึกถึงเลยก็คือนักแสดงสาวมากความสามารถนัทมีเรีย ที่เคยโดนวิจารณ์อย่างหนาหูจากการที่เธอก้าวเข้ามารับบทเป็นแม่นาคในละครเวทีแม่นาคพระโขนง The Musical แต่ด้วยฝีไม้ลายมือในการแสดงที่ยอดเยี่ยมก็ทำให้กระแสวิจารณ์นั้นเงียบกริบลงทันทีค่ะ
ไม่ยอมให้เธอจากไป จะรอแค่เธอ อยาก จะร้องไห้
มาในปี 2556 ภาพยนตร์ที่ทำเงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงไทย อย่างพี่มากพระโขนง ก่อนที่จะออกฉายก็โดนกระแสวิจารณ์เรื่องความสมบทบาทเหมือนกันค่ะ เพราะพระนางมาริโอเมาเลอร์และใหม่ดาวิกาโฮเน่นั้นเป็นลูกครึ่งทั้งคู่ อาจจะด้วยเนื้อหาของเรื่องที่ถูกนำมาดัดแปลงทำออกมาในรูปแบบใหม่ ก็เลยทำให้ทันทีที่ภาพยนตร์ออกฉายคำวิจารณ์ที่เคยได้รับนั้นก็จางหายไปตามกาลเวลาค่ะ
พี่มาค่ะ
แต่ภาพยนตร์ที่โดนหนักสุดเห็นจะเป็นเรื่องแผลเก่าที่ออกฉายเมื่อปี 2557 ที่ผ่านมาคู่รักขวัญเรียมแห่งทองทุ่งบางกะปิแต่กลับได้สองนักแสดงลูกครึ่งหน้าฝรั่งมารับบทนี้ทั้งนิวชัยพลและใหม่ดาวิกาโฮเน่งานนี้ก็เลยโดนเสียงตำหนิติเตียนออกมาอย่างมากมายถึงการ casting นักแสดงที่ดูไม่เหมาะสมและหลงยุคสมัยจนเกินไป
ได้ไหมเธอ
มากันฟากของละครโทรทัศน์กันบ้างค่ะกับละครย้อนยุคเรื่องเยี่ยมลูกทาสที่ได้นางเอกลูกครึ่งหน้าหวานเบลล่ารานีแคมเบลมารับบทเป็นคุณน้ำทิพย์หญิงไทยโบราณผู้สวยสง่าแต่โชคดีหน่อยค่ะที่สาวเบลล่าไม่ค่อยโดนกระแสวิจารณ์ในทางลบสักเท่าไหร่ด้วยความที่หน้าตาของเธอไม่ได้ฝรั่งจ๋าจนเกินไปเธอมีความสวยหวานแบบหญิงไทยโบราณเลยทำให้เธอได้รับบทนี้อย่างไม่เคอะเขินในความรู้สึกของแฟนละครค่ะ
ได้หรือเปล่า
มาถึงละครฟอร์มย้อนยุคเยาวราชเรื่องดังอย่างเลือดมังกรที่เป็นเรื่องราวของชายไทยเชื้อสายจีนแต่นักแสดงนำกลับไม่มีความเป็นจีนเลยสักนิดหนึ่งอย่างอนันดาเอริงแฮมกับแอริลเกสสันแต่สองหนุ่มที่มีชื่อเรื่องการแสดงระดับเทพแล้วทั้งคู่เลยเปล่งรัศมีความยอดเยี่ยมในการแสดงออกมาแบบเต็มร้อยเลยทำให้แฟนละครต่างก็มองข้ามความไม่สมจริงของตัวละครไปแบบได้แบบเนียนๆเลยค่ะ
พียงหนึ่งคำว่ารักหรือเปล่า
ก็คงจะเป็นเรื่องมุมมองของแต่ละคนนะครับ ก็มองได้ครับไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเรามักจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าดาราเหล่านี้เนี่ยก็รู้จักเขาดี
ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นลูกครึ่งก็อาจจะทำให้คิดได้ แต่ผมว่าถ้าเกิดลองลืมเรื่องรูปร่างหน้าตาไปบ้างนะครับแล้วก็มองเรื่องความสามารถเขาเป็นหลักเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้เราดูหนังดูละครได้สนุกยิ่งขึ้นนะ
ใช่แล้วค่ะจริงๆ
อืม
ถ้าหากว่าถามเอ๋ยนะคะ เอ๋ยก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าดาราคนไหนที่เล่นแล้วก็แบบว่าทำให้เราเชื่อได้ว่าเขาเนี่ยเล่นเป็นบทนั้นเอ๋ยว่าก็โอเคแล้วค่ะพี่พุทธ
ครับผม
เนาะ